สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อม วันนี้เด็กๆ จะมาเรียนรู้หน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 กันนะคะ มีเด็กคนไหนรู้ไหมคะว่าประสาทสัมผัสประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประสาทสัมผัสประกอบไปด้วย 1 ค่ะ ตา 2 หู 3 จมูก 4 ลิ้น 5 กายของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสกันค่ะเด็กๆ เรื่องที่ 1 ตานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าตาของเรานั้นทำหน้าที่อะไรบ้าง ตาคือการมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือกระดานของครูอ้อมนะคะ ครูอ้อมถามนะคะว่าเด็กๆ กระดานของครูอ้อมเนี้ยสีอะไรคะเด็กๆ ตอบได้ยังคะ ถูกต้องค่ะ กระดานของครูอ้อมสีขาว ครูอ้อมมีอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสังเกตกระดานของครูอ้อมดีๆนะคะ รูปแรกค่ะ วงกลม สีอะไรคะ สีขาวใช่ไหมคะ รูปที่สอง สามเหลี่ยม สีอะไรคะ สีเขียวถูกต้องค่ะ รูปที่สาม สี่เหลี่ยม สีอะไรคะ สีแดง ถูกต้องนะคะเด็กๆ รูปที่สี่ วงรี สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีน้ำเงิน รูปที่ห้า รูปอะไรคะเด็กๆ รูปดาวนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ สีเหลือง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอวัยวะที่ใช้ในการมองเห็นของเราก็คือตานั่นเองค่ะเด็กๆ ตาของเราจะช่วยบอกถึงลักษณะของสีรูปร่างนะคะ และบอกสิ่งต่างๆได้นะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมค่ะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีตามที่นักเรียนชอบ โดยใช้จานสีที่คุณครูกำหนดไว้ แบบฝึกหัดนี้อยู่ในหน้าที่ 9 ค่ะ อันดับที่ 1 ให้นักเรียนวาดรูปภาพที่ตัวเองชอบลงไปก่อน หลังจากนั้นให้ใช้สีในจานสีที่ครูอ้อมกำหนดมีทั้งหมด 4 สี ได้แก่ 1. สีเหลืองค่ะ 2. สีเขียวค่ะ 3. สีแดงค่ะ 4. สีน้ำเงินค่ะ เด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ